นี่พี่น้องกะปิเกยเด้อพี่น้องเด้อ ชาวประมงประเทศกะปิเกยเด้อพี่น้อง นี่เป็นจั่งซี้ละ เบิ่งเอานะครับ นี่ก็สิตากจั่งซี้นะครับพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ เอามาเฮ็ดกะปิเกยเด้อพี่น้อง โลละ 80 พี่ขายโลละ 80 ใช่ไหมครับ
กระปุกละ 80 มีฮะเนี่ย
อ๋อ กระปุกละ 80
เนี่ยครับ สองกระปุก 150 เนี่ย
อ๋อ ที่ตั้งอยู่ที่นั่นใช่ไหมครับ
นี่ครับ
อ๋อ
ครับ สองกระปุกเนี่ยฮะ อร่อยนะฮะ ปิดทำเอง ไม่ผสมมันนะฮะ
เดี๋ยวจะโทรถามเอาครับ นี่ครับพี่น้อง เกยครับผม น่ากินมากเลยพี่น้อง ตากแดดนะครับ
บังแดด บังแดดแน่นอนนะ
โอเคได้อพี่น้องครับ เป็นมากกันจะได้ติดตามไปนะพี่น้องเด้อ
ตามมาเลยฮะ
ครับผม
ตามมานำกันนะ
บางท่านนะพี่น้องเด้อ
ครับ
มาซื้อเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ขาย
มานำกัน
ป๋องละ 80
ครับ
แซ่บแซ่บเพิ่นว่านะครับ
แซ่บหลายฮะ
แซ่บหลาย
ลองดูสักกระป๋องนะฮะ แซ่บหลาย แซ่บอีหลีฮะ
นี่ครับ โอเคพี่น้อง ท่านี้แหละ พ้อกันทีหลัง